لا إله إلا الله محمد.
โรงเรียนวิทยาการอิสลาม เริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ 17 เมษายน 2531 โดยนายล่า ศรีหมุน ซึ่งเป็นบิดาของนายสุนทร ศรีหมุน โต๊ะครูแอร์ หรือผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนคนปัจจุบัน มีนักเรียนคนแรกชื่อเด็กชายวินัยยะลา ได้สร้างปอเนาะหนึ่งหลังใกล้ๆกับบ้านโต๊ะครู และได้มีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นจนพัฒนามาเป็นปอเนาะนาหัวนอน ในวันเสาร์ที่ 13 พฤษภาคม 2532 ปอเนาะนาหัวนอน ได้ส่งนักเรียนเข้าสอบวัดผลสมาคมครุสัมพันธ์ สังกัดหน่วยสอบที่ 57 มีนักเรียนเข้าสอบวัดผลทั้งสิ้น 20 คน ในนามโรงเรียนตัดเกียตุนอุมมะห์ ซึ่งมีนายสุนทรศรีหมุนเป็นครูใหญ่ หรือที่รู้จักกันในนามโต๊ะครูแอร์ ปอเนาะนาหัวนอน จากปากต่อปากมีการกล่าวขานถึงคุณภาพของนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาไป ทำให้นักเรียนค่อยทวีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลให้นักเรียนปอเนาะนาหัวนอน เป็นที่รู้จักของคนในจังหวัดกระบี่และจังหวัดใกล้เคียง วันเสาร์ที่ 16 พฤษภาคม 2535 โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนโดยใช้หลักสูตรการศึกษานอกโรงเรียน ควบคู่กับวิชาศาสนาอิสลาม โดยมีอาจารย์สนัดเหล่าเสนและอาจารย์ประเสริฐสาเชื้อทำการสอน มีนักเรียนเข้าเรียนในปีแรกจำนวน 58 คน และต่อมาอาจารย์ทิพย์สุรัตน์ศรีหมุน เป็นผู้รับช่วงการสอนในหลักสูตรการศึกษาต่อนอกโรงเรียน ในวันเสาร์ที่ 12 เมษายน พ.ศ. 2538 ได้เปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนตัดเกียตุนอุมมะห์มาใช้ชื่อซอลาฮุดดีน ซึ่งมีนักเรียนเข้าสอบครุสัมพันธ์สังกัดหน่วยสอบที่ 64 ในปีดังกล่าว จำนวนทั้งสิ้น 63 คน ในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2547 จังหวัดกระบี่ อนุมัติใบอนุญาตให้จัดตั้งโรงเรียนประเภทสามัญศึกษามาตรฐาน 15 สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน กระทรวงศึกษาธิการ และได้เปลี่ยนชื่อจากซอลาฮุดดีน มาเป็นโรงเรียนวิทยาการอิสลาม เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2547 เป็นต้นมา โดยมีนายสวัสดิ์เถากลอย เป็นครูใหญ่ และในปีการศึกษา 2548 ได้เปลี่ยนครูใหญ่มาเป็นนายกวีสุดจันทร์ ในวันที่ 1 ธันวาคม 2550 ได้เปลี่ยนครูใหญ่จากนายกวีสุดจันทร์ เป็นนายชำนาญบุญทิพย์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ทำหน้าที่จนถึงวันที่ 30 สิงหาคม 2553 ในวันที่ 16 มีนาคม 2554 ได้เปลี่ยนผู้อำนวยการจากนายชำนาญบุญทิพย์ เป็นนายสุนทรศรีหมุนจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบัน โรงเรียนวิทยาการอิสลาม ตั้งอยู่เลขที่ 139/1 หมู่ที่ 4 ถนนไสไทยสุสานหอย ตำบลไสไทย อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ เปิดสอนตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีเนื้อที่ 6 ไร่ 90 เศษ 3 ส่วน 10 ตารางวา ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ มีผู้บริหารดังนี้ ผู้รับใบอนุญาตชื่อนายสุนทรศรีมุน วุฒิการศึกษาสูงสุดปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา ผู้จัดการ นางสาววรุณีศรีมุน คณะศึกษาศาสตร์ วิชาเอกการวัดและการประเมินทางการศึกษา ผู้อำนวยการ ชื่อนายสุนทรศรีมุน วุฒิการศึกษาสูงสุด ปริญญาโท สาขาวิชาครุศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอกบริหารการศึกษา รองผู้อำนวยการ ชื่อนายสมพรกุลหลัง วุฒิการศึกษาสูงสุด ปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา ปัจจุบันมีครูและบุคลากรทั้งหมด 40 คน มีนักเรียนทั้งสิ้น 563 คน โรงเรียนวิทยาการอิสลามเปิดสอนหลักสูตร 2 หลักสูตรควบคู่กัน คือหลักสูตรสามัญอ้างอิงตามแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรอิสลามศึกษา มีการเสริมทักษะภาษาต่างๆ ควบคู่ไปกับการทำกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สำหรับหลักสูตรขั้นพื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปลาย แบ่งเป็นแผนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ และแผนคณิตศาสตร์ภาษาต่างประเทศ
วิทยาการเป็นหนึ่ง มุ่งเน้นให้มีอีหม่าน ส่งเสริมด้านวิชาการเรียนศาสนา ลูกศิษย์ลูกหามากมาย รักใคร่กลมเกลียวน้องพี่ โต๊ะครูสอนให้ทำดี ให้เราอีหม่าน
เก่งกาจในด้านกีฬาเลิศล้ำศาสนาสามัญดุนยาอาคิรัตคู่กันยึดมั่นในทาง เทิดทูนในอัลกุรอานส่งเสริมสุนนะห์นบีแบบอย่างซอฮาบะห์ที่ดีให้เราทำตาม โอ้พวกเรา ทั้งหลาย ทั้งหญิงและชายจงจำไว้ ให้มั่น ศาสนามีความสำคัญยึดให้มั่นกันไว้
เด็กปอเนาะนาหัวนอน ชื่อนี้ระบือลือไกล ศิษย์เก่าปัจจุบันศิษย์ใหม่ ใจเดียวกัน เรารักปอเนาะของเรา เรารักโต๊ะครูของเรา รักเพื่อนรักพี่น้องเรา ชาววอ
เรารักปอเนาะของเราเรารักโต๊ะครูของเรารักเพื่อนรักพี่น้องเราชาววอ แม้จะนานเพียงไหน เราไม่เคยทิ้งกันเลือดวอ ผูกพัน ไม่เคยเสื่อมสลาย วิทยาการเป็นหนึ่งมุ่งเน้นให้มีอีมานส่งเสริมด้านวิชาการเรียนศาสนา ลูกศิษย์ลูกหามากมายรักใครกลมเกลียวน้องพี่โต๊ะครูสอนให้ทำดีให้เราอีมาน เด็กปอเนาะนาหัวนอนชื่อนี้ระบือลือไกลศิษย์เก่าปัจจุบันศิษย์ใหม่ใจเดียวกัน เรารักปอเนาะของเราเรารักโต๊ะครูของเรารักเพื่อนรักพี่น้องเราชาววอ เรารักปอเนาะของเราเรารักโต๊ะครูของเรา รักเพื่อนรักพี่น้องเราชาววอ